การบริการสาธารณะ หมายถึง การบริการหรือกิจกรรมที่รัฐจัดทำขึ้นเพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือเพื่อตอบสนองความต้องการของส่วนรวม โดยเป็นกิจการที่อยู่ในความอำนวยการ หรืออยู่ในความควบคุมของฝ่ายปกครอง ที่จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อตอบสนองความต้องการส่วนรวมของประชาชน บริการสุขภาพ หมายถึง การบริการเพื่อป้องกันโรค ส่งเสริมสุขภาพ รักษาพยาบาล และฟื้นฟูสมรรถภาพของประชาชน ซึ่งดำเนินการโดยบุคลากรหน่วยงานภาครัฐเอกชน รวมทั้งการมีส่วนร่วมในการใช้บริการของภาคประชาชน
โครงการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า สามสิบบาทรักษาทุกโรค โครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรค อยู่ภายใต้การดำเนินงานประกันสุขภาพถ้วนหน้า นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าถึงบริการทางด้านสุขภาพได้ตามความจำเป็น ถือเป็นสิทธิตามกฎหมายขั้นพื้นฐานของประชาชน มีเป้าหมายการดำเนินงาน ให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของระบบสุขภาพ ในการนี้ประชาชนจะต้องสามารถพึ่งพาตนเองทางด้านสุขภาพได้มากขึ้น และสามารถเข้ามามีส่วนร่วม ดูแลและบริการจัดการสุขภาพได้ โดยถือว่าสุขภาพเป็นเรื่องของประชาชนทุกคน
ข้อดีของบริการสาธารณะหลักประกันสุขภาพ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค หนึ่ง รับบริการตรวจรักษาอย่างครอบคลุมทุกโรค แค่ใช้บัตรทองก็สามารถตรวจและทำการรักษาได้อย่างครอบคลุมทุกโรค โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น สอง รับการผ่าตัดทุกโรคและการทำคลอด บัตรทองให้สิทธิประโยชน์ในการผ่าตัดอย่างครอบคลุมทุกโรคและการทำคลอด ซึ่งให้สิทธิ์ไม่เกิน สอง ครั้ง สาม ให้สิทธิ์ค่าห้องค่าอาหารกรณีผู้ป่วยสามัญ รับสิทธิประโยชน์สบายๆ เมื่อต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นค่าห้องหรือค่าอาหาร แต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นกรณีผู้ป่วยสามัญเท่านั้น สี่ คุ้มครองดูแลสุขภาพเด็ก ให้คุ้มครองดูแลสุขภาพเด็กตั้งแต่วัยแรกเกิด ซึ่งส่วนใหญ่หลังคลอด บุตรทางโรงพยาบาลจะทำบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทอง สามสิบ บาท รักษาทุกโรคให้ทันที ห้า บริการให้คำปรึกษา รับบริการให้คำปรึกษาทั้งเรื่องสุขภาพและเรื่องอื่นๆ
ข้อจำกัดของบริการสาธารณะ หลักประกันสุขภาพ สามสิบบาทรักษาทุกโรค หนึ่ง รักษาได้เฉพาะโรงบาลรัฐ บัตรทองสามารถรักษาได้เฉพาะโรงบาลรัฐเท่านั้น ไม่สามารถใช้กับโรงบาลเอกชนได้ สอง ไม่คุ้มครองการรักษาที่เกินความจำเป็นพื้นฐาน บัตรทองจะให้ความคุ้มครองการรักษาในกรณีที่อยู่ในระดับความจำเป็นพื้นฐานเท่านั้น หากเกินจากความจำเป็นพื้นฐานแล้ว จะไม่สามารถใช้บัตรทองเพื่อการรักษาได้ สาม ไม่คุ้มครองการรักษาที่มีงบประมาณจัดสรรโดยเฉพาะ บัตรทองจะไม่ให้ความคุ้มครองในการรักษาที่มีงบประมาณจัดสรรให้เป็นการเฉพาะอยู่แล้ว ซึ่งได้แก่โรคจิตหรือโรคอาการป่วยทางจิต สี่ ไม่คุ้มครองกรณีโรคเรื้อรัง บัตรทองจะไม่คุ้มครองกรณีเป็นโรคเรื้อรัง และโรคที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เป็นผู้ป่วยในเกินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ยกเว้นหากมีความจำเป็นจริงๆ ความสำเร็จของบริการสาธารณะ โครงการหลักประกันสุขภาพ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค คือการให้สิทธิประชาชนทุกคนที่จะได้รับการรักษา โดยไม่คำนึงถึงระดับรายได้ของพวกเขาหรือสถานะทางสังคมที่อยู่อาศัย มันเป็นความจริงว่าคนจนเป็นกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์ใหญ่ที่สุดของนโยบายสาธารณะนี้